เหตุผลสำคัญที่เรียกได้ว่าผมไม่คิดจะมีหุ้น RS อยู่ในพอร์ตของผมมันเป็นเพราะอะไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับผม สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในหุ้นนั่นเองนะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะครับกระแสของหุ้นที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ราคาหุ้นแบบร่วงระนาวกันเลยนั่นคือหุ้น RS นั่นเองและแน่นอนครับคลิปในวันนี้จะมาแชร์มุมมองส่วนตัวของผมกันนะว่าทำไมผมถึงไม่ได้รับผลกระทบจากหุ้น RS ตรงนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีหุ้นตัวนี้อยู่ในพอร์ตหรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ของผมที่เรียนกับผมที่ผ่านมาในหลายๆคลาสก็พบว่าเขาก็ไม่ได้มีหุ้น RS อยู่ในพอร์ตอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้จะมาแชร์มุมมองแบบสั้นๆง่ายๆแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับก็อยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในที่นี้กันนะครับที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe นะเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor มาโดยตลอดจนมีผู้ติดตามตอนนี้ทะลุ 15,000 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณมากๆจากใจจริงนะครับผมและแน่นอนก่อนที่เราจะไปลุยกันในคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor กันต่อไปนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะที่คุณสนใจนะกับการลงทุนในตลาดหุ้นเนาะต้องบอกว่าผมมีทำกลุ่มปิดกลุ่มหนึ่งอยู่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มเฉพาะเลยเนาะกับการคัดหุ้นโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ในกลุ่มนั้นเราจะมีการให้เกี่ยวกับเรื่อง mindset ด้านการเงินด้วยการลงทุนด้วยการคัดหุ้นด้วยไปจนถึงการลงทุนใน Bitcoin หรือกระทั่งทองคำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนั้นสามารถทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับซึ่งในกลุ่มนั้นจะมีทั้งกลุ่ม LINE แล้วก็เรียนกันสดๆในช่องทางซูมนะตลอดปีเลยนะทุกๆวันพุธช่วงเวลาประมาณ 1 ทุ่มแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ไม่สะดวกเกี่ยวกับการเข้าเรียนสดแต่อยากจะฟังคอนเทนต์ในสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่น้องสามารถนะกดสมัครเป็นสมาชิกในช่อง Ball Happiness Investor ช่องนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันตกเดือนละ200 บาทเท่านั้นก็ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงกาแฟให้กับผมและทีมงานก็แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับและอย่างที่ได้พูดกันเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแชร์มุมมองเกี่ยวกับหุ้น RS ว่าทำไมผมถึงคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องถือหุ้นตัวนี้นะแต่ถ้าใครถืออยู่ในสไตล์เทรดอันนั้นมันก็อยู่ที่ตัวคุณเนาะแต่ด้วยข่าวและสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าหลายคนอาจจะเจ็บหนักกันก็มีนะครับแต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในหุ้นที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อจากนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นย้ำเลยนะครับว่าขอให้คุณนะเอามุมมองส่วนตัวผมไป ปรับประยุกต์ใช้คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของคุณเองกันให้ดีนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนถ้าพร้อมฟังรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลยครับโอเคตอนนี้ครับผม share screen ในส่วนของหุ้น RS กันนะครับซึ่งต้องย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะแชร์เพียงแค่มุมมองส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับและสิ่งที่สำคัญเลยนะครับที่ผมอยากจะเน้นย้ำคุณจะเห็นอย่างชัดเจนเนาะว่าโอ้โหตอนนี้ราคาล่าสุดเนี่ยกราฟหุ้น RS ตรงนี้ครับก็ร่วงลงมานะครับในช่วง 1 2 3 4 วันเนาะวันแรกร่วง 30% พูดง่ายฟลอร์ครับวันที่ 2 อีก 30% ฟลอร์ต่อครับวันที่ 3 อีก 30% ฟลอร์ต่อและวันนี้ตอนนี้ก็ร่วงมาอีก 28% นะครับก็มีโอกาสคงจะฟลอร์แล้วครับดูทรงแล้วนะครับผมแน่นอนครับถ้าเราดูกันอย่างนี้เนี่ยใครที่แบบถือหุ้น RS มายาวๆเลยเนาะหลายคนก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่าหุ้น RS เป็นหุ้นที่หลายคนแบบรู้สึกว่าเชื่อมั่นเนาะแล้วมันก็เคยดังแบบมากๆคือจากจุดยอดรอบล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าร่วงลงมาประมาณ 90% กันแล้วนะคือชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะแต่ถ้าเกิดเอาเฉพาะ4วันที่ผ่านมาแล้วกันเนาะช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาตรงนี้นะครับสมมติผมเอาจุดนี้แล้วกันก็จะเห็นว่าจากจุดตรงนี้นะครับเกิดการย่อตัวลงมา 76% ครับในช่วง 4 วันที่ผ่านมาก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับใครที่ถืออยู่นะครับแล้วคุณติดหุ้นตัวนี้ก็เสียใจด้วยนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเทรดเนี่ยสิ่งที่ผมเน้นย้ำในหลายๆคลิปมาโดยเสมอนะครับก็คือคุณควรจะต้องมีจุด stop loss อย่างชัดเจนนะครับไม่ควรจะปล่อยของคุณนะครับหรือว่าหุ้นตัวนี้ที่คุณถืออยู่เจ็บหนักขนาดนี้นะครับผมและในคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าใครที่ติดตามข่าวหรือคุณเน้นในเชิงแบบ fundamental จ๋าๆเลยเนาะคุณจะเห็นข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับแบบผู้บริหารอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งผมคงไม่ได้มาพูดกันแต่ให้มาดูแบบง่ายๆเลยนะว่าถ้าวันนี้เนี่ยผมมาดูในส่วนของงบการเงินหุ้น RS นะครับก็ชัดเจนนะสิ่งสำคัญที่ผมเห็นที่หน้าเว็บเลยนะว่าผมคงไม่กล้าลงทุนกับหุ้นตัวนี้สักเท่าไหร่นะในปีนี้เลยแล้วก็ต้องบอกคุณอย่างชัดเจนตรงที่ว่าสภาวะในส่วนของกำไรสุทธิตรงนี้ครับถ้าเกิดคุณดูดีๆนะโอเคแหละหลายคนอาจจะคิดว่ารายได้มันก็ดูโอเคเนาะตรงนี้มัน 2,700 ล้านถ้าตีเต็มปีก็น่าจะไม่เกิน 3,600 ล้านนะก็จะเห็นว่าแบบทรงๆอาจจะ drop มาจากปีที่แล้วเล็กน้อยแต่ถ้าเทียบไปก่อนหน้ามันก็คือทรงๆพอๆเดิมเนาะแต่กำไรเนี่ยครับเราจะเห็นว่ากำไรสุทธิเนี่ย528 ล้าน127 ล้าน137 ล้านโอ้โหดูไม่ค่อยมีความนิ่งเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็เหมือนเจอโควิดไปแล้วพยายาม turnaround ปี66ปีที่แล้วก็ 1,400 ล้านโดยประมาณนะแต่ตอนเนี้ย9 เดือนมันได้มา12 ล้านเท่านั้นครับคือมันต่ำเตี้ยเรียดินน่ะคือคุณต้องเข้าใจนะ ถ้าคุณแค่เปรียบเทียบหลักร้อยล้านเหลือหลัก10ล้านโอ้โหมันหายไปแบบมหาศาลเลยนึกออกป่ะผมก็รู้สึกว่าเป็นผมผมก็ไม่กล้าลงทุนแล้วมันผิดปกติเกินไปกำไรหายไป 90% เนี่ย หรือตรงนี้ถ้าคุณมอง 1,400 ล้าน drop ลงมา 1,200 บางคนบอกอันนี้อาจจะเป็นกำไรพิเศษมันก็แล้วแต่คุณก็ต้องไปหาข้อมูลก็ว่ากันไปแต่ถ้ามอง base จาก100กว่าล้านตรงเนี้ยมันร่วงเหลือ12ล้านน่ะเป็นผมผมก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่กล้าซื้อแล้วสำหรับหุ้นตัวนี้ นะอันนี้คือมุมมองส่วนตัวของผมเนาะในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณมาดูในส่วนของ Margin เนาะอัตรากำไรสุทธิเนี่ยขายของ100บาทได้กำไร14บาทอ่ะโควิดอาจจะพอเข้าใจได้กำไรสุทธิเขา drop ลงแต่ก็ขายของ100บาทได้3บาท50อันนี้ก็3บาท50อ่ะมันก็ยังพอๆกันเนาะตรงนี้ขึ้นมา36บาทมันก็จะดูเหมือนแบบกำไรเยอะไปนิดนึงแต่ล่าสุด 0.1 บาทอ่ะคือไม่รู้หรอกนะบางคนบอกว่าอันนี้มัน9เดือนต่อให้คุณไปดู Q1 Q2 ย้อนหลังอ่ะผมก็คิดว่ามันก็อาการก็คงจะหนักอ่ะมันก็คงเห็นแล้วคุณควรน่าจะต้องออกไปก่อนตั้งนานแล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณออกตั้งแต่แถวแถวช่วง Q1 อ่ะตอนนี้เนี่ยราคามัน1บาท29ใช่ไหม Q1 2024 ใช่ไหมสมมติคุณไปออกแถวแถว Q1 2024 คุณก็ไม่เจ็บหนักเท่านี้ป่าวะเห็นปะราคาตอนนั้นมัน6บาท90ผมดูราคาเปิดนะ7บาท10สตางค์เต็มที่เนื้อออกปะคือเต็มที่เลยอ่ะมันหลุดแถวๆเนี้ยผมว่า5บาท70คุณก็ต้องหนีแล้วมั้งเห็นไหมคือไม่ว่าจะเป็นในเชิงเทคนิคหรือว่าในเชิงของแบบตัวเลขทางการเงินอ่ะเราก็เห็นอย่างชัดเจนตั้งแต่หน้าแรกแล้วว่ามันมีความเสี่ยง มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ไม่ว่าจะเป็นตัวผมหรือว่าลูกศิษย์ของผมที่เรียนในบางคลาสเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้นตัวนี้กันนะครับและแน่นอนที่สุดครับบางคนอาจจะบอกโอ้มันน่าลงทุนมากเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าปันผลเยอะผมก็เคยพูดในช่องมาเสมอนะครับว่าคุณต้องระมัดระวังกับดักหุ้นปันผลด้วย16% ตรงนี้มันจะจ่ายได้หรือเปล่าในอนาคตเพราะคุณอย่าลืมตัวเลขปันผลที่จ่ายตรงนี้ 16% เนี่ยส่วนหนึ่งที่มันดูสูงแล้วมันสามารถดูคำนวณจ่ายมาได้เพราะมันเกิดจากกำไรที่มหาศาลในปีก่อนเนกอะปะซึ่งมันอาจจะเป็นกำไรพิเศษอะก็ว่ากันไปแต่ถ้าคุณมาดูอดีตเนี่ยคุณจะเห็นว่าโอ้64ไม่จ่าย65 2% 66 0.07% 67 5.4บางคนอาจจะบอกดูมีความหวังเนกออกไหมแต่ถ้าคุณมาดู PE ครับคุณกล้าซื้อหุ้นตัวนี้จริงเหรอในเชิงพื้นฐานเนี่ย PE 70 เท่าเงี้ย183 เท่าเงี้ย11 เท่าบางคนบอกอาจจะบอกว่าดูดี293 เท่าหรือปีนี้97พูดง่ายๆครับ2ตัวเลขเนี่ยมันชัดเจนว่ามันไม่ค่อยน่าลงทุนมันแพงตอนที่คุณได้มามันอาจจะ overprice หรืออะไรก็ว่าไปปันผลตรงนี้ก็สูงเวอร์สูงเกินไปหรือเปล่าก็ต้องห้ามประมาทเพราะการที่จะจ่ายปันผลได้แปลว่ากำไรมันต้องดีแต่ตอนนี้โอเคบางคนอาจจะบอกตรงนี้มันพลิกมาไง10 เท่าเลยอาจจะจ่ายได้เยอะแต่ปีนี้ไม่น่าเข้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือมัน drop ลงมาชัดเจนเนี่ยหรอปะเพราะเราเห็นอย่างเงี้ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าทำไมผมถึงแบบรู้สึกว่าเป็นผมผมก็คงไม่เอาหุ้นตัวนี้เข้าพอร์ต ในช่วงปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับก็ตรงนี้ก็ให้เป็นไอเดียเอาไว้เนาะก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้กันดูกันแล้วกันนะครับมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่ผมได้แชร์และแบ่งปันมุมมอง trick ง่ายๆที่แบบเห็นกันจากหน้าเว็บสบายๆเลยว่าทำไมผมถึงบอกว่าเหตุผลที่สำคัญที่ผมคงไม่เอาหุ้น RS ตัวนี้เข้ามาอยู่ในพอร์ตของผมมันเป็นเพราะอะไรกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจอยากจะรับของขวัญที่ผมมอบให้แบบฟรีๆเลยนะเรียนฟรีด้วยเช่นเดียวกันกับคลาสที่ผมทำเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูคลิปนี้แล้วนะสนใจอยากจะเรียนรู้ในคลาสนี้แบบฟรีๆเนาะก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะโดยพิมพ์คำว่า new นะ NEW เนาะคุณจะสามารถได้เรียนรู้กับคลาสการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับสอนเล่นหุ้นมือใหม่ by โค้ชบอลนะครับในสไตล์ของผมนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้เน้นจริงจังอะไรมาก เน้นสอนแบบชิลๆสบายๆในสไตล์ของผมกันไปนะครับ แล้วก็หวังว่าไม่ว่าจะเป็นคลิปในวันนี้ หรือว่าคลาสที่เป็นของขวัญมอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน มันจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณไม่มากก็น้อยกันนะครับผมก็อย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้นะลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลย ผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม